สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับเฮาคู่ฮักสาวอีสานคือเก่าเนาะค่ะพี่ปอนกับน้องนุ่นเนาะ มื้อนี้มีโอกาสได้ลงมาเล่นทุ่งนาพี่น้องมาเมืองเขานาปังพามาเมืองเขานาปังเป็นครั้งแรกของคู่ฮักสาวอีสาน ที่เฮาเฮ็ดนาปังอยู่ บุรีรัมย์เนาะบ้านพี่ปอนแต่ปกติเฮ็ดอยู่สารคาม
แรก
<laughs> นี่
ครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรก เป็นไดน้องนุ่นครั้งแรกประทับใจบ่
โอ้ครั้งแรกบ่อยากสิบอกว่าเมื่อย
บ่ดังๆเด้อพี่น้องบ่ได้ยินเด้อมื้อนี้บ่ได้ใส่ไมค์เด้อพี่น้องสดๆด้นสดค่ะ
ครั้งแรกนี่เมื่อยคักเพราะว่าที่เราเห็นแบบเนี่ยมันรกมันเป็นป่าผักบุ้งก่อน ป่าผักบุ้งอย่างหนาเลยแล้วเราก็เลย
ตะกี้เขาเลี้ยงหอยเชอรี่เห็นบ่
เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเฮ็ดนาทีนี้เราก็ลองผิดลองถูกนะปีนี้ปีแรกการ
เฮ็ดตะ
เฮานั่นหว่านเองพร้อมดำนาเองแต่ว่าเฮาบอกไว้ก่อนว่าเฮาเป็นมือใหม่มือใหม่อีหลีเทื่อแรกสิได้บ่ได้ก็เดี๋ยวฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าเดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตให้ตอน
ตอนเป็นห่วงตอนเกี่ยวแล้วสิได้จักถุง
เกี่ยวนำแม่นอันนี้เป็นพันธุ์พิษณุโลกเฮาซื้อมาตาสารคาม
เฮาปลูกจักพันธุ์หยังแหน่
เฮามีสองพันธุ์พิษณุโลกกับชัยนาทเพราะมันบ่พอเฮาก็เลยต้องไปซื้อเพิ่มตอนแรกเฮาซื้อมา6ถุงแล้วมันบ่พอ
ชัยนาท อ๋อ พิษโลกนี่ปลูกประมาณจักไร่
ประมาณ3ไร่
สามไร่กว่าเกือบ4ไร่เนาะ
แม่นแต่อีกประมาณหนึ่งประมาณไร่กว่าเพราะว่าเฮาก็บ่เคยสิแบบเฮ็ดแบบจริงจังนะส่วนใหญ่เฮาเฮ็ดเฮามีแต่จ้างอยู่สารคามนี่สิมีแต่จ้าง
อันนั้นก็ไร่กว่า ปกติอยู่บุรีรัมย์นี่แถวนี้สิบ่ได้เฮ็ดกันเด้อพี่น้อง
อืม
เฮ็ดสิเริ่มเฮ็ดประมาณปี2ปีแค่2-3เจ้า
อืม
แต่ว่าปีนี้นี่คู่ฮักสาวอีสานลองเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดได้เฮาสิเฮ็ดได้บ่
เพราะว่านามันรกนำเฮาก็เลยอยากเฮ็ดให้มันแปลนก่อนเลยก็ลงนาปังก่อน
ตอนแรกพ่อกับแม่เพิ่นก็ว่ามันสิไหวบ่ล่ะล่ะนกสิบ่หลายติเพิ่นว่า
ให้เพิ่นแพนไปเบิ่ง
เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งเนาะจักหน่อยเนาะอันนี้เป็นขึ้นห่วงแล้วเด้อพี่น้อง
อันนี้
ขึ้นห่วงแล้วค่ะแต่ว่าอาจสิแนมบ่ชัดปานใดเนาะ มันเฮามาถ่ายยามมื้อแลง
มื้อนี้เฮาบ่ได้ลงน้ำเด้อมื้อนี้
บ่ได้ลงน้ำ
หว่านปุ๋ยแล้ว
เป็นไดพี่น้องงามบ่พอใส่ได้บ่คู่ฮักสาวอีสานเฮ็ดนาครั้งแรก
อืม อืม
นาปัง
อืม
นาปังครั้งแรกอยู่บุรีรัมย์พี่น้อง อันนี้อีกแปลงหนึ่งเนาะ
อันนี้บ่ทันได้ถอกดอก
อันนี้บ่ทันถอก
เป็นข้าวพิษณุโลกคือกัน
พิษโลก อู้ตะกี้แปลงนี่นี่หญ้าหลายคักเด้อ หญ้าหลายแฮงพี่น้องแต่อันนี้ขนาดนี้ว่าเมืองดีๆก็ยังมีหญ้าอยู่เด้
เฮาก็ฉีดยานำฉีดแรกเข้ามันก็บัดมันก็แดงมันก็บ่งามนี่เฮาสูบน้ำใส่เนาะถ้าผู้ใดมีน้ำก็สิสูบน้ำใส่ตรงนี้มันก็สิเขียวขึ้นแล้วรอถอกอย่างเดียวเฮาก็อย่าให้พยายามอย่าให้มันขาดน้ำเนาะ
นี่ปีแรกก็ถือว่า
อืม
พอใจแล้วในระดับหนึ่งเนาะกับการเฮ็ดนาปังของคู่ฮักสาวอีสานที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะค่ะ
อืม รอถ้าเบิ่งผลผลิตเนาะว่าสิได้น้อยได้หลายได้อิหยังส่ำใดแต่ว่าช่วงที่แรกๆเฮาเฮ็ดมีปัญหาแรงเรื่องหอย กับหอยนี่หอยหลายอีหลี หอยเชอรี่เนาะพี่น้องหว่านเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าหอยเวลาหว่านลงแล้วมันสิขึ้นมานำน้ำเนาะเฮาก็เลยบ่ได้ใส่ยาฆ่าหอย บัดทีนี้เฮาเริ่มมาหว่านกล้าเนาะรู้สึกว่า เออ ข้าวเฮาหายไปส่วนหนึ่งเลยเฮาก็เลยต้องถอนกล้าที่เฮามีอยู่ไปดำแซมส่วนที่มันขาดหายไป
หอยเขากินหอยเชอรี่หลายพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ยอมรับว่าใส่ยาซอยอยู่เนาะ
หอยเชอรี่หลาย เออบ่ใส่บ่ได้ดอกพี่น้อง
บ่ใส่บ่ได้ข้าวนี่บ่เหลือคัก
เออ
ๆอุ้ยกำลังขึ้นงามแนมมาไกลๆเฮาว่ามันข้าวเฮาเหลืองพี่น้องบ่แม่นมาเมืองไกลๆแล้วมันห่วงเต็มอยู่พี่น้อง
พี่ปอนว่าอยู่ เอ้าข้าวเฮาคือเหลืองแท้ เอ้าเฮาต้องสิบ่ได้ใส่อันปุ๋ยอีกติเพิ่นว่า อันมาเบิ่งใกล้ๆว่ามันถอก
เผลออาทิตย์สองที่บ่ได้ลงมาหน้าพี่น้องเอ้ยยากหลาย
บ่ได้ลงมา
บัดนี้ลงมาเที่ยนึงเข้าถอกแล้วบัดนี้
เฮามีแหนเฮาก็เอาแหนมาปล่อย
อีกสาเหตุหนึ่งเนาะที่ว่าเฮาเป็นหยังคือเฮ็ดนาปังหนึ่ง นาบ่องนี้มันติดชลประทานนะพี่น้องนาคู่ฮักสาวอีสานนี่ติดชลประทานสิเห็นว่าทั้งฝั่งทั้งผุนเป็นคลองเด้อ น้ำสิท่วมเกือบทุกปีเฮ็ดนาข้างล่างแทบสิบ่ได้เลยพี่น้องแล้วมันหก สิเฮ็ดได้แต่ข้างบนนี่2-3ไร่นี่ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นคันเฮาบ่เฮ็ดนานี่หกแท้แน่นอนก็เลยเฮ็ดนาปังสิรอเฮ็ดนาปีอย่างเดียวบ่ได้ค่ะหกแห้งนานี่ เฮ็ดนาปังสลับกับนาปีนี่ขึ้นบ่ได้แท้หยา <laughs> ก็สิได้ซ้ำนี่ล่ะนี่ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างมึงนะ
เนี่ย แล้วคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวตอนเกี่ยวได้หลายได้หน่อยส่ำใดเดี๋ยวเฮาสิมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะแต่ว่าเว้าเรื่องลงทุนนี่คือสิได้ทุนคืนยากอยู่ดอก <laughs> เพราะว่ารอบแรกนึงเฮา
รอบแรก จ้างทุกอย่างเลย
แม่นจ้างทุกอย่างแล้วก็ข้าวก็บ่ค่อยเป็นราคาเนาะปุ๋ยก็แพงเนาะ
เอานี่อันนี้นู่นเฮ็ดหยังนี่
อันนี้แนวไล่นก
โอ้แนวไล่นก
<laughs> แนวไล่นก
อันนี้ เฮ็ดจังไดเวลาไล่ดึงอยู่ไส
ดึงอยู่พูนอยู่เถียงนาพู้นอยู่กระท่อมมันสิเป็นสายเส้นเดียวเฮาก็ขึงไว้ตึงไว้เลย
กระท่อมมันบ่ อ๋อ ดึงกระชากมันบ่
ดึงกระชากเฮาก็สิดึงจั่งซี้ดึงจั่งซี้มันก็
อ๋อเอาก้อนหินใส่ไว้ในหันมันบ่
ก้อนหินใส่ในกระป๋อง
อันนี้ก็ ใส่ได้ผลดีอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
ในระดับหนึ่ง
แต่ว่าต้องเอาลวดเด้อเพราะว่าถ้าเป็นเชือกแป๊บเดียวมันก็ขาดอันนี้อันที่ต่อกันแบบนี้
แต่ อ๋อเขาเอิ้นว่าไอ้ภูมิปัญญาเนาะแบบไล่นกแบบ
นี่
คนเฮ็ดนาปังเขาสิเฮ็ดจังซี่เนาะ
เพราะว่าแถวนี้มันคนเฮ็ดน้อย
แต่ว่าไอ้ใส่หูตัวนี้เลยอาจสิบ่คงทนเนาะแป๊บเดียวก็หลุดค่ะถ้าเป็นไปได้ให้เจาะที่กระป๋องเลยพี่น้อง
เจาะแบบนี้ เจาะแบบนี้
แม่นๆเจาะเลยเจาะแบบใดก็ได้
ก็ได้ผล
ถ้าแบบสี่หูมันจะหลุดง่าย เอาก้อนหินใส่เข้าไปนี่ก็ดังแล้วนี่ นกก็ตื่นแล้วเนี่ย
นกบ่ค่อยมีปานใด ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันแค่นี้ก่อนเนาะ
โอ้
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันแค่นี้ก่อนเนาะกับการเฮ็ดนาปังของเฮาเนาะค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตได้หน่อยได้หลายส่ำใดเดี๋ยวก็ฝากให้พี่น้องได้ติดตามเนาะช่องของเฮาเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ